เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่เกมใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Blue Protocol Star Resonance นั่นเองนะครับผมที่เปิดให้เราได้เล่นกันแล้วในวันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเกมเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดไปลองเล่นกันได้เลยนะครับและแน่นอนว่าจะต้องมีมือใหม่หลายๆท่านเนี่ยสงสัยกันอยู่แล้วพอเราจบเนื้อเรื่องหลักไม่รู้แล้วว่าจะไปทำอะไรต่อดี และจะทำยังไงให้ไอดีของเราเนี่ยสามารถเติบโตได้ไวกว่าชาวบ้านเขานะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมีอธิบายเพิ่มให้ด้วยนะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปกันเนี่ย อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม Blue Protocol Star Resonance กับทางร้านซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือพวกภารกิจต่างๆ ที่เป็น quest แนะนำหรือว่าพวกบทส่งท้ายอะไรพวกเนี้ยหรือ quest ภูมิภาคเนี่ยให้เราไล่ทำไปหมดเลยนะครับผม EXP เนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่ามันตันแล้วเนี่ยเราจะยังสามารถรับได้อยู่ไหมตรงนี้นี่ผมคิดว่ามันจะไม่ตันไปมากกว่าชาวบ้านเขานะครับ มันจะสุดอยู่ที่ประมาณเลเวล 18อะถ้าเกิดว่า 18 ตรงเนี้ยมันก็จะอยู่คาอยู่งั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวก quest อะไรต่างๆ ที่มีอยู่แล้วในตอนนี้เราทำให้หมดเลยนะครับ มันไม่ส่งผลอะไรกับวันพรุ่งนี้อยู่แล้ว เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะปลดเลเวลต่อมาเรื่อยๆนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้เราเนี่ยเคลียร์ให้เกลี้ยง พอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือพวกของรางวัลต่างๆ ที่ได้จาก quest ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่มันน่าสนใจอีกอันนึงเนี่ยมันก็คือตรงนี้ มันจะเป็นคล้ายๆแบบแต้ม Battle Pass ใช่ไหมซึ่งแต้ม Battle Pass ผมเรียกว่าแต้ม Honor แล้วกันนะครับผม ตัวแต้ม Honor เนี่ยมันจะมีตรงเนี้ย300ที่เราจะได้ใช่ไหมครับผม แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราเก็บครบ stat เนี่ย500 ตรงเนี้ยเราจะได้แต้ม Honor เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วไอ้ตัวแต้ม Honor เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร ให้เรามาดูในส่วนของร้านค้าตรงนี้นะครับผม กดเข้ามาที่ร้าน Color ร้าน Color เนี่ยมันจะมีตัวร้าน Honor บอกอยู่นะครับผม นี่เลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันคือของที่สามารถเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของเรา หรือเพิ่มพลังได้ ยกเว้นในถุงที่มันกดสุ่มเงินนี่นะครับ แต่ถามว่ามันจำเป็นไหมแต่พอเลเวล 40 เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าซื้อหมดนี่ก็แทบจะไม่พอด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันในส่วนของตรงนี้กันก่อน ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแต้ม Talent แต้ม Talent เนี่ยมันคืออะไร มันคือแต้มที่เราเนี่ยสามารถเอาไว้ใช้ในส่วนของตรงนี้ได้ ตรงนี้เนี่ยเรากด skill point หรือว่าแนะนำให้มันกดอัพไปได้เลย ไม่ต้องไปสนใจว่าเอ้ยอันนี้เพิ่มอะไรอัพอันนี้ก่อนดีไหมนะครับ เราอัพตันกันทุกคนอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราทำ quest ทำอะไรกันเรียบร้อยหมดนะครับผม แล้วมันจะให้เราเนี่ยได้ไปเลือกอาชีพขั้น 2 ตรงเนี้ยเราเข้ามานั่งปรับเปลี่ยน skill ที่หลังหลังจากที่ปลดล็อกอาชีพไปแล้ว เห็นไหมว่ามันต้องใช้ทั้งหมด 2 อัน วิธีการได้รับเนี่ยก็คือให้มากดแลกตรงเนี้ยแลกไปเลยครับ 10 อัน ให้มันครบไปเลย แล้วก็เลือกใช้อาชีพที่เราใช้นะ ถ้าเป็นสาย support เนี่ยใช้สีเขียว สายแท้งเนี่ยใช้สีฟ้าแล้วก็สาย damage เนี่ยก็ใช้สีแดงนั่นเองนะครับผมแล้วทีเนี้ยหลายคนก็สงสัยใช่ไหมครับว่าไอตัวแต้ม talent ตรงเนี้ยแล้วเราจะไปหาจากไหนล่ะ quest กว่ามันจะถึงก็คงจะอีกสักพักใหญ่ๆอาจจะหลายวันด้วยซ้ำนะวิธีการหาเพิ่มมากกว่านี้ให้เรากดมาที่แผนที่แล้วก็ warp มาตรงจุดนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้พุ่งเข้าไปข้างในเลย มันจะมี NPC ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่าผู้ดูแลทางฝึกนะครับกดเข้าไปได้เลยตรงเนี้ยเราต้องมาลงด้วยนะครับผมลงเฉพาะสายที่เราเล่นนะใครสาย damage ก็ลงสีแดงไปใครสายแท้งก็ไปสีนี้ใครสาย support ก็ไปสีนี้นะครับอย่าไปลง2สายนี้นะถ้าเกิดว่าใครที่เล่น damage นะครับเลือกลงเฉพาะของใครของมันลงเสร็จเราก็จะได้ของรางวัลเป็นพวกเพชรพวกเงินอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้รู้สึกเหมือนจะลงได้ประมาณเลเวล3นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีชั่วโมงบอกเห็นไหมว่าจะปลดล็อกอีกทีนึงเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้เราลงเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาเลยเนี่ยก็คือเห็นไหมแต้ม talent 1อันแล้วก็ไอ้พวก skill talent ทั้งหลายแหล่นะครับที่มันเพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลงเนี่ยมากดลงให้ครบด้วยนะครับและสิ่งสำคัญต่อไปเนี่ยก็คือหนังสือ skill ตรงนี้เลยหนังสือ skill นี่ย้ำว่าเลือกใช้ดีๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นกล่องสุ่มอ่ะอันนี้ไม่ซีเรียสอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันเป็นกล่องเลือกเนี่ยให้เราเลือกอาชีพที่เราเล่นนะสมมติว่าผมเนี่ยเล่นอาชีพดาบนะครับก็เลือกหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ว่าเราเล่นอาชีพดาบแล้วเราไปเลือกธนูมานะครับผมมันจะไม่สามารถอัปเกรดได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราอัพเลเวลไปแล้วนะครับหลังจากตรงเนี้ยมันจะมีอัปเดตได้เมื่อเวล20เห็นไหมพอเราขึ้นถึงเวล20เนี่ยมันจะมีหนังสือหรือว่าอะไรพวกนั้นเนี่ยมาให้เราอัปเกรดขั้นมากขึ้นแล้วเราเนี่ยต้องใช้หนังสืออย่างต่ำถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ10กว่าอันหรือไม่ก็5อันขึ้นไปมันใช้เยอะมากๆเลยแต่ละ skill นะครับแล้วก็อย่าอัพมั่วซั่วด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เล็ง skill ไหนไว้ใช้ถ้าจำไม่ผิดตอนเซิร์ฟ test เนี่ยผมเล่นอาชีพดาบใช่ไหมผมไปอัพ skill หอกมาสรุปไม่ได้ใช้มันก็มีโอกาสที่เราเนี่ยต้องกด reset ด้วยนะครับพอเวลาเรา reset ปุ๊บเนี่ยเราต้องเสียอย่างต่ำเนี่ย200เพชรสีแดงนะครับในการซื้อกุญแจเนี่ยมานะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าลองดูดีๆก่อนนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นถุงเงินอันนี้ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องซื้อไว้แทบจะทั้งหมดนะครับยกเว้นถุงเล็กนะถุงเล็กมันซื้อได้ไม่จำกัดถ้าเกิดเรามีแต้มเหลือนะและแต้มสัปดาห์เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 10,000 แต้มนะครับตอนนี้เกมเปิดมาพฤหัสใช่ไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เหลือประมาณ3วันถ้าเกิดเราเก็บตรงนี้ไม่ครบก็เสียดายแย่เลยนะครับเพื่อเอามาซื้อของพวกนี้เผลอๆ3วันที่เหลือเนี่ยเราน่าจะปลดเลเวล40กันเรียบร้อยแล้วด้วยนะต้องเอา2ชิ้นนี้ไปแลกด้วยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คืออันนี้นะครับผมตรงนี้รู้สึกเหมือนจะเป็น item ที่เราเนี่ยสามารถเก็บสะสมได้พอเก็บสะสมครบปุ๊บเนี่ยให้มาแลกที่ร้านค้าตรงเนี้ยร้านมันจะอยู่ตรงเนี้ยครับโซนด้านล่างนี่หมดเลยของที่เอาไว้ตีบวกนะมันจะเขียนคำว่าแลกอุปกรณ์เลเวล40เห็นไหมกด F เข้าไปเลยนะครับแล้วมันก็จะมีบอกเลยว่าใช้ทั้งหมดกี่อันในการแลกตรงนี้เนี่ยถามว่าคุ้มไหมสำหรับคนที่ลงดันไปแล้วนะลงก๊อบบินไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมาได้ของไม่ครบทั้งตัวหรือว่าสีม่วงไม่ครบทั้งตัวเนี่ยให้เอามาแลกส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับผมมันแลกได้ทุกวันเลยวันละ1ชิ้นเท่านั้นถ้าเกิดเราได้ของครบหมดแล้วเนี่ยก็ให้เก็บตรงเนี้ยไว้ก่อนเลยนะหลายคนก็สงสัยนะครับอ้าวแล้วเราจะไปลงดันยังไงนี่เลยครับ warp มาตรงจุดนี้แล้วก็หันมาทางนี้แล้วก็วิ่งมาเลยครับมันจะมีเครื่องจักรตรงเนี้ยยืนอยู่ ให้เราเนี่ยไปลงดันกอบบินให้เรียบร้อยซะ ตรงเนี้ยลงกับใครก็ได้นะครับผมกด run auto ไปได้เลย เพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันให้ทั้งหมด 2 ครั้งต่อวันอยู่แล้ว มันก็จะได้พวกของตีบวกอะไรมาพวกเนี้ยไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ยังไงก็ผ่านได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระดับยากสุดให้เดินขึ้นมาข้างบน ระดับยากนี่คือต้องลงแบบเป็นตี้นะ แล้วก็ต้องใช้ mechanic พอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่น่าเสียดายที่ผมยังไม่ถึงเวล 19 นะ ก็เลยยังลงตรงเนี้ยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลงข้างล่างไปก่อนแล้วกัน นอกจากร้านค้าตรงเนี้ยยังมีอันอื่นที่เสริมเราด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกร้าน friendship หรือว่าร้านที่ใช้ตัวเพชรในการซื้อเนี่ย แต่ผมแนะนำว่าให้เราเก็บไว้นะ เพราะว่าเราจะใช้เพชรในการสุ่ม Imagine นะ วิธีการสุ่มก็ให้เราเข้ามาในร้านค้าตรงนี้นะครับผม มันจะมีคนยืนอยู่ตรงเนี้ย ไปคุยได้เลยนะครับ พอคุยเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีบอกว่าเราสามารถสุ่มอะไรได้บ้าง กาชาตรงนี้เลย กาชาตรงเนี้ย มันจะมี Resonance อยู่ ให้เราเนี่ยเลือกนะครับว่าเราจะเอาตัวไหน อันนี้คือถ้าเกิดใครดวงดีออกได้เลยก็ถือว่าโชคดีไป อันดับแรกผมอยากให้เลือกตัวนี้นะ น้องหัวเขียวเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ อีโรนาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ให้เลือกอันนี้เลย หลังๆเนี่ยพวกบอสระดับยากมันแรง แล้วก็ตีหนักมากๆ ผมเลยคิดว่าการเลือกตัว heal ตัวชุบเนี่ยมันจะมีประโยชน์สำหรับคนที่มาเล่นในช่วงแรกอยู่แล้ว แล้วก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับ โดยใช้เหรียญกุหลาบเนี่ยทั้งหมด 1,500 อัน ก็เก็บสะสมไว้นะครับผม ถ้าเกิดเราได้ Imagine มาแล้วนะครับผม ให้มากดใส่ตรงติดตั้งตรงนี้นะ เห็นไหมว่ามันจะมีให้ใส่ช่องนี้นะครับ กดใส่เข้าไปได้เลย แล้วความสามารถเนี่ยมันก็จะติดตามตัวเราตลอดเลยนะ แต่มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันในวันแรกๆนะครับ ให้เราไปหากันด้วย ก็คือทางฝั่งของการแลกเจตจำนงการต่อสู้เนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันจะมีเศษ Imagine 300 เนี่ยสำหรับคนดวงเกลือ ถ้าเกิดว่าเก็บครบตรงเนี้ยเราก็แลกได้เลยนะครับ 1 ตัวด้วยกัน แต่วิธีการหาเนี่ยมันหาได้ยังไง ให้กดมาที่แผนที่นะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของพวกแผนที่ต่างๆเนี่ยที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ มันจะมี Monster Hunt ตรงนี้อยู่ ไอ้พวก monster ธรรมดาเนี่ยข้ามไปเลยนะครับ ให้เราไปดูทางฝั่งของบอส บอสช่วงแรกๆเนี่ยที่เราตีไหวก็น่าจะเป็น Juggernaut ตัวนี้แหละครับผม น่าจะตีกันได้ทุกคนนะ ของ drop มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับ ก็เป็นพวกของม่วงทั่วๆไป แต่ลองสังเกตดูว่ามันจะ drop ตรงนี้ด้วย ก็คือเศษที่เอาไว้ craft Imagine นั่นเอง ถ้าเก็บครบ 300 เนี่ยก็ได้ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน drop 100% ไหมนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะออกด้วยซ้ำนะ บอสพวกนี้ถ้าถามผมนะ สามารถตีได้เรื่อยๆได้เลยนะครับผม เพราะว่ามันจะมีตัวชนะเป้าหมาย 1 ครั้ง 10 ครั้ง 20 ครั้งเนี่ย เป็นเพชรเก็บให้เราอยู่ ซึ่งตรงนี้มันยังไม่บอกว่าต้องตีกี่ครั้ง เพราะว่าเราต้องชนะเป้าหมายไปก่อนใช่ไหมครับ ลองไปตีในช่วงประมาณเลเวล 35 ดูนะครับ ของ drop จะเปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหมว่ามันจะได้สีทอง และไอ้กล่องตรงเนี้ย นะครับผม มันก็จะเป็นกล่องที่เราเนี่ยสามารถเลือกอุปกรณ์ได้ สมมุติว่าผมเนี่ยลงดันแล้วไม่ drop เสื้อสีทองเลย ผมก็มาตีบอสแล้ว drop ตรงเนี้ยกดเลือกเสื้อหรือว่าเลือกแหวนเนี่ยไปใช้งานได้ และกล่องตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีกุญแจบอสนะครับเพื่อที่จะมาปลดล็อกมันนะ เราสามารถลงไปตีที่แนวไหนก็ได้นะครับผมเพื่อที่ให้มัน drop แต่ว่ามันอยู่ที่ดวงของคุณผู้ชมนะ ถ้า drop มาเยอะๆเนี่ยก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับผม แต่ว่าวิธีการหาบอสหลายคนก็ยังสงสัยใช่ไหมไม่ยากเลยครับ ให้เราเนี่ยกดเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆ บอสเนี่ยมันจะมีจุดเกิดตายตัวของมันอยู่แล้วนะครับ เราแค่เปลี่ยนแนวไป สมมุติว่าผมเนี่ย อยากเจอบอสตรงนี้ใช่ไหมเรากดติดตามได้เลยมันจะขึ้นบอกว่ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับให้เรากดนำทางพอเราไปถึงปุ๊บเนี่ยไม่เจอบอสเลยเราย้ายแนวเลยครับไปดูแนวไหนสักแนวหนึ่งที่มันเขียวๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีคนทักบอกในแชทอย่างเงี้ยเราก็สามารถกดตามแนวได้เลยครับแค่เนี้ยเราก็ได้ตีบอสแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ